คณะกรรมาธิการเองก็มีความห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าว และเพื่อที่จะรองประธาน รอง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ วันนี้ ทางคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านประธานนิโรธสุนทรเลขานะคะ ท่านประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ให้ดิฉันในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจ พร้อมด้วยท่านสสณัชนนท์ศรีผองเพื่อนนะคะ ท่านโฆษกกรรมาธิการ และท่านสสมนตรีตั้งเจริญถาวรกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะคะ มาร่วมประชุมค่ะ เพื่อติดตามข้อเท็จจริงนะคะ และการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการควบคุมฝูงชน และการสลายการชุมนุมสาธารณะ และขอรับทราบถึงข้อเท็จจริงนะคะ เรื่องกรณีรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่ได้ชนผู้ชุมนุม รวมทั้งการเผาทำลายซุ้มเฉลิมพระเกียรติด้วยในสถานที่ต่างๆที่ผ่านมานะคะ ก็ ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่เกินขอบเขตของทางด้านกฎข้อกฎหมายเอง แล้วก็อยากจะให้ความเป็นธรรม ให้กับทุกฝ่ายนะคะ จึงจึงเรียนมาเพื่อทราบในวันนี้ค่ะ จุดประสงค์ของวันนี้ แค่เพราะว่าภาพรวมเนี่ยทางท่านนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองก็ได้มาชี้แจงตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วอะค่ะ ใช่ คือถ้าเกิดจะคุยประเด็นเดิมมันก็จะเป็นประเด็นซ้ำๆแต่เนี้ยมันเป็นประเด็นใหม่ล่าสุดที่ท่านประธานเนี่ยคงได้รับเรื่องมา ก็เลยอยากจะให้เราเนี่ยมาเคลียร์มาฟังคำชี้แจง
อันนี้คือเรื่องเดียวใช่ไหม
เรื่องเดียว
ประเด็นรถชนนี่แหละ
เรื่องรถชนเนี่ยค่ะ สงสัยมันน่าจะมีเรื่องที่ร้องเรียนมาถึงกรรมาธิการ แล้วทีเนี้ยจะให้เรารอถึงวันพฤหัสมันก็นานไปท่านก็อยากให้ได้สรุปวันนี้เลย เพื่อที่จะไปชี้แจงในที่ประชุม ถ้าเกิดวันพฤหัสเนี่ยยังไม่พอใจทางกรรมาธิการยังไม่โอเคกับคำตอบที่ได้รับก็จะเชิญทางกรรมาธิการอีกท่านท่านมนตรีถึงแล้วค่ะ จะได้คุยเลยทีเดียวเพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยที่จริงนะคะ
วันนี้ในกมธมากี่คนนะครับ
สามค่ะ ใช่ใช่
มีคุณตันมี
มีท่านมนตรีค่ะสสมนตรีแล้วก็สสณัชนนท์ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ